วันนี้เรามาทำกะหล่ำปีทอดน้ำปลาค่ะ เป็นเมนูที่อร่อยมากนะคะ เราจะใช้แค่ครึ่งหัวพอนะคะกะหล่ำที่เราใช้ผัดใช้กะหล่ำทรงแป้นๆนะคะกะหล่ำด้านในจะกวง ฉีกออกด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปล้างน้ำผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำแบบแห้งๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดกุ้งแห้งก่อนนะคะ ใช้แค่ประมาณสองช้อนหรือยี่สิบกรัม อันนี้แล้วก็ตักออกเลยนะคะ พอแล้ว เจียวกระเทียมต่อเลยค่ะ กระเทียมเจียวเหลืองเราก็ตักออกเลยนะคะ นี่ก็พักไว้ก่อนค่ะ เอาน้ำมันเมื่อกี้นี้ลงกระทะแล้วก็เปิดไฟแรงๆ ให้น้ำมันร้อนจัด น้ำมันร้อนจัดแล้วนะคะ ทอดแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรากรองน้ำมันออก กระเทียมที่เราเจียวไว้นะคะ จะเอาเหลือไว้โรยหน้ากระหล่ำลงไปเลย แล้วก็กุ้งแห้งก็เหลือไว้หน่อยนึงพริกไทยป่นครึ่งช้อน น้ำปลาดี เราจะให้น้ำปลาโดนกระทะมันจะได้มีกลิ่นหอมสองช้อนค่ะ ไฟแรงๆเลยนะคะคลุกแค่ให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟ โรยหน้าด้วยกุ้งแห้ง แล้วก็โรยกระเทียมเจียวนะคะ เมนูนี้ก็จะมันๆหน่อยนะคะ แต่อร่อยมากค่ะ